โอเคครับ อันนี้ครับ ผมนาย นัทพงษ์ นาคปลัดเลขที่สิบ สิบสี่หรือสิบห้าผมก็ไม่รู้เพราะว่ามันมั่วกันมากครับ ให้ผมมานำเสนอการใช้ โปรแกรมการหา ฟาเรนไฮต์ไปองศานะครับผมก็ นี่ครับ ก็นี่ครับตัวแรก เอ้ยหน้าแรกครับผมก็ มี ปุ่มครับผมมีระบบฟาเรนไฮต์ก็มีประมาณนี้ครับผม มีหน้าสองนะ หน้าสองนี่แบบพวกแปลงค่านะครับผม มี พี เอช พี นะโอเคครับผมไปครับ อ่าอันนี้ก็ อันนี้นี่นะ โอเคผมนี่ครับ โปรแกรมแปลงค่าหน่วยองศาผม จริงๆ อาจารย์ให้ใช้ด้วยใช่ไหมอ่า Bootstrap แต่ผมยังไม่ได้ใช้นะเพราะว่าผม เพิ่งตื่น <laughs> ครับก็องศาฟาเรนไฮต์แล้วก็ผมจะใส่เก้าสิบเจ็ดนะ องศาที่ได้ก็ก็คือ สามสิบหกจุดหนึ่ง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 ครับผม ก็ครับ อ่าเออบีบแล้วนะกัน โอเคนะครับ ก็ สวัสดีครับอาจารย์